สวัสดีค่ะาเิ่มค่นำหิดใ้ับคืนสมับความพืนเรายดีใจจะผ่านมาคลิปนี้ก็ดีใจค่ะทุกๆครั้งนะคะที่มีคนเห็นคุณค่า ในการแสดงของแอฟค่ะเพราะว่าทุกๆบทบาทแอฟตั้งใจถ่าย,ายทอดออกมาเสมอโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งบทของบัวบงกฎเป็นบทที่แอฟรักมากๆแล้วแ,ลแอวอยากให้บทบาทนี้มันมันแทนใจแทนใจแอฟแทนใจคนเขียนบทให้มันสื่อทุกอย่างไปให้ถึงคนดูแล้วพอผลงานมันออกไปคนดูก็รับรู้ได้จริงๆแล้ว มันมีหลายๆคนมากๆเลยที่เจอแอปแล้วเขาบอกว่าเขาแบบรู้สึกว่าเขาเขาดูแล้วเขาเขาเขารู้สึกว่าเขาได้รับความเข้าใจมีคนแบบเข้าใจเขามีคนแบบหัวอกเดียวกันเขาดูแล้วเขาได้กําลังใจที่ดีในการต่อสู้เพื่อเพื่อชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวค่ะเลยรู้สึกว่าบทนี้มันมีคุณค่ากับแอปมากๆเลยแอปรู้สึกว่าแอปจะต้องตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับบทนี้ นั้นโดยที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องรางวัลใดๆค่ะแต่เมื่อวันนี้เมื่อเราได้รางวัลก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะก็ต้องขอขอบคุณคมชันเหลือร์บอ,อีกครั้งหนึ่งค่ะอย่างที่ื่งกีพูดบนเวทีคือครั้งนี้เป็นครั้งที่สองหลังจากนี้ครั้งแรกมันนานมากแล้วมันแบบ17ปีที่แล้ว17ปีที่แล้วไม่ไม่อยากจะเชื่อเลย <c oughs> <c oughs> ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันนน ชชใช่ค่ะอ,อ,อยู่ในวงการบันเทิงมาสุดท้ายแล้วแอบเชื่อว่าความสามารถก็ส่วนหนึ่งจังหวะเวลาก็มีส่วนด้วยเหมือนกันค่ะที่จะทำให้เราแบบจังหวะเวลานั้นั้นมันเหมาะกับบทนั้นนั้นบบเราไม่อะไรอย่างมื่อกอ้งาเล่นเดียวเวลาต่างลขนาดไหนเรียอ,อ๋อความเรียว ำนี้จริงๆมันค่อนข้างสับสุเจติว่าเรียวแบบเรียวของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางคนชีวิตจริงยิ่งกว่าละครอีก <c oughs> เราอาจจะฟังดูชีวิตจริงเขาอาจจะฟังดูไม่เรียวก็ได้อะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าแอปก็ถ่ายทอดในเอ่อในใน,ในตามบทบาทที่ได้รับอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดแล้วแอปรู้สึกว่าความยากที่สุดในบทนี้ก็อาจจะตรงกับคำนี้มั้งคะคือคำว่าคือการแสดงที่มันเรียวคือคือมันต้องแบบ พอดีอะค่ะสำหรับแอลความพอดีนั้นยากมากๆเลยนะคะคือจะเล่นให้สุดต่งหนักๆไปเลยจัดๆไปเลยมันมันก็ย่อมได้เหมือนกันแอลก็พร้อมที่จะทุ่มไปขนาดนั้นเหมือนกันแต่อะไรที่มันอยู่ในความพอดีกับมันมันพอดีแล้วทำให้เราไม่ต้อง เออไม่ต้องแบบไม่ต้องเค้นมันเยอะแต่ว่าคนดูเราดูเรารู้สึกเยอะอันนี้คือความพอดีสําหรับแอฟซึ่งซึ่งมันยากค่ะขนาดทำหลายปีมันก็ยากแต่สันตอนนี้ก็ยังเป็นความไอดอลของพี่หลุ่คนที่สุดว่าอย่ายอมสู้่ในทิศทางที่มันมีตามหลักการใช่ค่ะถึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคุณค่าสำหรับแอฟมากๆต่ออย่างที่บอกต่อให้แอฟไม่ได้รับรางวัลเรื่องนี้ก็จะเป็นจะเป็นบทที่อยู่ในใจแอฟ เสมอเลยค่ะว่าเป็นบท,บ,ทบ่งบงกเป็นบทที่แอฟรักค่ะเพราะว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ต่อสู้เพื่อชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวเพื่อลูกเพื่ออนาคตชีวิตครอบครัวของเราคือเมื่อกี้เลยอยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงคนเดียวว่าสังคมสมัยใหม่บางคนก็ก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็มีเช่นกันคือแอฟถึงบอกว่าอยากให้กำลังใจทุกๆคนที่ ที่ทําทุกอย่างเพื่อชีวิตคู่ให้รอดให้มีความสุขและชีวิตครอบครัวที่มีความสุขและสมบูรณ์นะคะที่มียาตัวเดียวเป็นมุมเราสู้ได้ถึงเขาประมาณเท่าไหรถ้าเราเป็นเขาเราสามารถสู้ได้ไหมใช่ไหมหรือว่ามากกว่า <c oughs> จริงๆริงเราลองมานั่งย้อนดูละไม่กล้าตอบเลยค่ะ <c oughs> เพราะมุมตัเขาสู้แบบว่า,าสู้หัวชนฝา ใช่ใช่ค่ะคือด้วยด้วยพลังใจอ่ะส่วนตัวแอฟไม่แพ้บูงกดแน่นอนแอฟเชื่อว่าพลังของความเป็นแม่ทุกๆคนนะคะจะมีแบบพลังแบบเต็มที่เลยเพื่อลูกของเราคะแต่ว่าแอฟอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มันไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องขึ้นศาลเรื่องอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ต้องเป็นส่วนที่แอฟต้องทำกันบ้านเยอะค่ะแต่เ่อหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นะไรใหม่ๆสอบของแอฟแล้วอุ้ยสำแอฟย เราอยากได้บทที่แปลกใหม่ท้าทายรวมถึงมันต้องมีคุณค่าไม่ว่าจะกับคนเล่นหรือกับคนดูค่ะอยากอยากให้มันดูแล้วได้อะไรคือไม่ได้ความสุขก็ได้กำลังใจได้ข้อคิด เปลี่ยนไปเลยค่ะถ้าถ้าพูดตรงๆมันก็มันก็มีแต่ดีขึ้นค่ะหมายถึงก็ก็แฮปปี้ดีค่ะ แค่ชั่วโมงนี้แบบนิดเดียวแล้วคนก็เอาไปจับเป็นประเด็นจนได้อะไรอ่ะใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วแอปคิดว่าแอปอาจจะไม่ต้องอธิบายเองหรือซ้ำถ้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็หลายๆคนก็จะเข้าใจเช่นแบบคือแอปอยู่ๆแอปก็อิ o t มชั่นอลแบบร้องไห้อยู่แล้วเขาจะแบบยิ้มได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะม,มันมีหลายๆเหตุผลนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ได้มีโอกาสเจอทุกคนก็ดีค่ะอยากทำความเข้าใจอีกครั้งว่าคือตอนนี้บางคนเอาไปพาดหัวแล้วก็แบบ คือนี้ก็ขออนุญาตพูดตรงๆเวลาพาดหัวสั้นๆเพื่อจะล่อ,อคนเข้ามาแล้วทุกคนก็มากระหน่ำแอบว่ามันแอบว่าน,นี้กอ็อย่าทำอย่างนั้นแอบเลยค่ะคือคือมันอาจจะมีบางอันที่เป็นแบบทำให้เข้าใจผิดว่าร้องไห้เพราะเรื่องอื่นแต่จริงๆอยากจะบอกอีกครั้งทำความเข้าใจว่าถ้าเศร้าไม่ร้องค่ะซึ้งก็เลยร้องค่ะ นะคะพี่ๆน้องๆ oh. ที่อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นมันทําไมไม่รู้มันทํให้รู้สึกึ้งใจที่ที่เนี่ยแหละคะ่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแล้วทุกคนก็ก็มีความเข้าใจแล้วก็ให้กําลังใจกันเสมอมาอันนี้ที่แบบเดี๋ยวอยากมองเห็นนพวกนี้จะชอบทําให้แบบเสียน้ําตาแต่ถ้าไม่ไมต้องห่วงคะ่ะถ้าเศร้าถธาเสียใจไม่ร้องคะ่ะแสดงว่า จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลกระทบแบบกับความเป็นตัวตนของเราขนาดนั้นละค่ะแต่แอฟเห็นบางอันแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ความจริงมันไม่ต้องมีก็จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าพลาดหัวเช่นแบบเออแอฟร้องไห้เพราะผู้ชายหรือว่าเออเออมันมีอะไรอีกอ่ะเป็นแบบแอฟยอมรับแล้วว่าทะเลาะกันแล้วก็ต้องขอโทษก่อนเสมอเนี่ยซึ่งแบบมันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตแอฟอย่าอย่าพลาดหัวแบบนั้นเพื่อให คนอ่านอ่านไปเขาก็จะไปมีอารมณ์เปล่าใช่ไหมคะแล้วแล้วมันก็มันไม่มีอะไรจริงในนั้นเลยแล้วคนก็จะเข้ามาแบบถ้ามาานาันตอนนั้มันเปรื่องพวกนี้สัมภาพณ์มาเขาไม่ถนัดมากท้องแต่ถ้าหลังท้องเข,า,ขาใจเ <c oughs> ข้มเข้มเขาตัดเต็มเขาคิดเกิดค่ะแล้วหลังจะได้ขี้อะไรแต่บ้างไป็นอะไรบ้างว่าเหตุการ เป็นยังไงถึที่มันระดับไหนอ๋อไม่ค่ะไม่ไม่ได้ถึงขนาดต้องคุยกันค่ะคือแอปก็แอปก็เห็นเห็นข่าวเห็นคอมเมนต์แล้วก็ก็อ่านของตัวเองค่ะไม่ไม่ไม่ได้คุยอย่างขนาดนั้นค่ะคือแอปอยากจะเอควบคอมเองควบคนที่เข้าใจผิดอะไรให้เขาเข้าใจมากขึ้นเอาแต่ต้องยอมรับตรงๆว่าบางจังหวะก็ยากค่ะแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งไม่จบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะก็สุดท้ายแล้วก็มีความเข้าใจค่ะว่าสุดท้ายเราไม่มีทางที่จะทำให้ทุกคนรักและเข้าใจเราได้ก,ก็คงทําได้เท่าที่เท่าที่คนที่รักเราแล้วก็เปิดใจรับฟังค่ะยังไม่มีไม่มี ือจริงไหเราจะลงรูปก้างปาหวานหนึ่งแมตต์ไม่เป็นไรมันมันไม่ได้จำเป็นคือเป็นเรื่องที่ให้ดีเสียแต่ผนให้มันสีเรียรที่มาซะง,งั้น เป็นประเด็นอะไรที่มันซีเรียสเราจะวิาพากษ์วิจารณ์อันนี้แอบยอมรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะแต่บางทีพอเป็นอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะที่มันไม่ได้มันไม่ได้ซีเรียสมันไม่ได้มีมูลความจริงอะไรเลยแล้วก็แบบต่อ,ต,อต่อกันไปแล้วก็ให้คนเข้ามาวิจารณ์บางคนก็พูดแรงค่ะแล้วก็ผ่านไปแอบ,บรู้ว่าเขาก็เขาก็แค่เมนกัแค่นั้นแล้วก็ผ่านไปแต่ว่า เห็นประโยชน์ในการทําแบบนี้กับใครสักคนหมายถึงว่ากับคนอ่านด้วยกับตัวแอปเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีการชื่อไหมคะจดชื่อชื่อว้อะไรอย่างเงี้ยนะสมัยนี้เขาไม่จดแเ้าก็แคปไหมโอ้ยมันส่งใครไหมคะไม่ค่ะไว้ไว้เฉยๆแผ่เมตตาโอ้ยแผว่าก